วันอังคารที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่ ทรู ไอคอน ฮอลล์ ชั้น เจ็ด ศูนย์การค้าไอคอนสยามกรุงเทพมหานคร กรมประมงเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมปิดจบโครงการ The Final Meeting of Thai Fish Project โดยมีนางฐิติพร หลาวประเสริฐ รองอธิบดีกรมประมงเป็นประธาน และ Mister Shunsuke Sakudo Chief Representative องค์การความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่น ไจก้าประจำประเทศไทย Mister Shinji Sugiyama Senior Advisor ไจก้า ดร.สึกาซานากามิเนะ Research Supervisor จากสำนักงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของญี่ปุ่น เจ เอส ที ดร.อิคุโอฮิโรโนะหัวหน้าโครงการจากมหาวิทยาลัยโตเกียว University of Marine Science and Technology และนักวิจัยของประเทศไทย และประเทศญี่ปุ่นเข้าร่วมกว่า สองร้อย ราย การประชุมครั้งนี้มีการนำเสนอผลงานวิจัยในโครงการ Thai Fish Project หรือโครงการส่งเสริมการใช้ทรัพยากรพันธุกรรมสัตว์น้ำท้องถิ่นของไทย เพื่อการเพาะเลี้ยง และตอบสนองต่อตลาดโลก ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่น ไจก้า และสำนักงานวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีของญี่ปุ่น เจ เอส ที ภายใต้กรอบความร่วมมือด้านการวิจัยวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำท้องถิ่นของไทย สอง ชนิด ได้แก่ปลากระพงขาว Asian Sea Bass และกุ้งแชบ๊วย Banana Shrimp ด้วยการพัฒนานวัตกรรม และเทคโนโลยีในการเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะเลี้ยงลดความเสี่ยงการเกิดโรคสัตว์น้ำ และยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมสัตว์น้ำไทยให้เกิดความยั่งยืน ทั้งนี้ภายในงานได้มีการจัดกิจกรรม Project Closing Tasting Event by Thai Fish Project โดยนำปลากระพงขาวและกุ้งแชบ๊วยที่ผ่านกระบวนการเพาะเลี้ยงจากโครงการวิจัย มาปรุงเป็นเมนูอาหาร เพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้เห็นกระบวนการปรุง และร่วมชิมเมนูดังกล่าว